بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
นะครับก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณในเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรามีชีวิตนะครับอยู่บนหนทางอันเที่ยงธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เราก็มาพบปะกันนะครับอาจารย์มูฮัมหมัดบินต่วนนะครับสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับก็อันกะยะวันนั้นเราได้เล่ากันไปนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของท่านอบูบักรนะครับแล้วก็เราได้เล่ามาถึงในยุคนะครับ
เมื่อ
ที่ว่าก่อนที่ท่านนบี
เสียชีวิตลง
อาจจะเสียชีวิตนะครับก็คือท่านนบีเสียชีวิตในวันที่12เดือนรอบิอุลอวัลนะครับฮิจเราะห์ที่ 11 นะครับ
เป็นอบุวานฮิจเราะห์ที่ 11 ตรงกับค.ศ. 632
นี่คือคริสตศักราชนะครับ 632นะครับ
คริสตศักราช 32
ในเหตุการณ์ตอนนั้นมีอย่างพ้องครับอาจารย์ลองให้ความรู้กับได้ให้ความรู้กับพี่น้องหน่อยนะครับ
ก็ผมอาจจะต้องสรุปนะครับว่า
ครับ
พอเราต้องรีบมีประเด็นอีกเยอะเรื่องของซะกาตก็ต้องสรุปนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ครับ
เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์เสียชีวิตแล้วเนี่ย นะซอฮาบะห์บางท่านถึงกับงงถึงกับว่า
ทำอย่างมาถูก
จริงไหม ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์จะเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะหรือมันเหมือนกับนบีอีซาที่จะลงมาอีกอะไรตรงนี้นะครับจนในสุดอบูบักรเองนี่แหละ
ครับ ครับ
นะได้ ยกอายะกุรอานขึ้นมานะครับ
ถ้าผมจำมาผิดนี่ท่านอุมัรก็ครับที่บอกว่าใครจะไปอู้นะวันท่านนบีมุฮัมมัดเสียชีวิตนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ใช่อุมัรก็เป็นคนหนึ่งด้วยนะครับอุมัรก็เป็นคนหนึ่งด้วย
ครับ แล้วก็คือผลสรุปแล้วท่านอุบักรอู้ว่าใดครับอายะกุรอานที่จนแปลว่าทุกคนยอม
ก็คืออินนะกะมัยตุน
ครับ
นะครับ แล้วก็ วะมามุฮัมมัดุนอิลลารอซูลุนกอดคอลัตมินกับลิรุซุน
ครับ
นะครับด้วยนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าอบูบักรเองก็ยกอายะกุรอาน นะซึ่ง
ครับ
ในกุรอานนั้นได้ระบุให้รู้ว่า อินนะกะมัยตุนก็คือแท้จริงแล้วเจ้า
ครับ ครับ
ต้องเสียชีวิต นะ
ใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นบ่ตายไม่ครับไม่นะ
นั่นคือคำพูดของอบูบักรนะครับใครที่กราบไหว้อัลลอฮ์เป็นไม่ตายแต่ใครกราบไหว้มูฮัมหมัดมูฮัมหมัดตายแล้ว
ครับ ครับ มันมีวันตาย มูฮัมหมัดตายแล้ว
นะอันนี้คือต้องการว่าต้องการอบูบักรต้องการ จะตัสบีตภาษาอาหรับเรียกคือจะฝังรากลึก
ครับยืนยัน ครับ
ว่าเราเป็นอะกีดะห์มุสลิมเราถืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามูฮัมหมัด
ครับ ครับ
จะประเสริฐอย่างไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นพระเจ้า
มนุษย์ธรรมดา ครับ เป็นมนุษย์ธรรมดา
นะครับเป็นมนุษย์ธรรมดาที่
มีเป็นมีตายมีเจ็บมีป่วย
ในที่สุดอบูบักรเมื่อได้ยินคำพูดของ ขอไปอบูบักรอิบนุคอฏฏอบเมื่อได้ยินคำพูดของอบูบักร
ครับ
เช่นนี้แล้วก็ได้สติขึ้นมานะครับและพูดว่า
ครับ
ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอายะเหล่านี้
ครับว่าได้ผ่านมาในจิตใจของฉันเลย
มัน ยังไม่ได้ผ่านคือด้วยความที่ อุมัรเองก็รักนบี
ครับก็ลืมตัวไป
ลืมตัวไปในบางครั้งรัก
ด้วยความฮักนั่นแหละ
ด้วยความรักนบีนะครับอบูบักรก็ได้ระบุถึงว่ามีกุรอานระบุไว้แล้วว่าแท้จริงแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
ครับ
ก็จะถึงการอวสานนะก็คือเสียชีวิต
ครับ ครับ
หลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์ยุคอบูบักรอยู่อีกก็คือยุคของการที่จะเลือกคอลิฟะห์ขึ้นมาซ่งนี้ก็คือเป็นประเด็นทางสังคมละ
คึรับ ครับ
นะและเหตุการณ์นั้นเนี่ยอาจารย์ดาวุฒเรียกว่าเหตุการณ์ที่ต้องทำการมุบายะอะห์ให้สัตยาบันผู้นำกัน
ครับ
นะสังคมมุสลิมจะขาดผู้นำไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
นะเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาฮิวะซัลลัมนั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้เสียชีวิตลงไปตามอาญันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดนะครับซอฮาบะห์ก็ได้รวมตัวกันอันดับแรกนะชาวอันซอรนะครับชาวอันซอรนั้นได้รวมตัวกันที่สกีฟะบะนีซาอิดะห์นะครับก็เป็น
ครับ ไซดะ
สกีฟะก็คล้ายๆหลังคาลักษณะนั้นนะเป็น
ตำบลหนึ่งนะครับ
นะครับที่มีร้านอยู่
ครับ
นะ ก็เข้าไปชุมนุมกันในนั้นนะครับแล้วก็ชาวอันซอรเองก็ตอนนั้นยังมีความคิดว่า เราสิน่าจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะตัวแทนของเราพูดง่ายๆว่าชาวอันซอรนะ
ครับครับ เพราะว่าเราช่วยเหลือชาวมุฮาญิรีน
ช่วยเหลือท่านนบีแล้วก็
ครับ
อิสลามก็มารุ่งเรืองปักหลักฐานมั่นอยู่ที่มะดีนะห์นะ
ตั้งรัฐที่มะดีนะห์ได้เพราะหมู่เฮาเขาช่วยเหลือกัน
ต้องยอมรับว่าตอนนั้นอาจจะมีการ เตรียมการกันอยู่นะครับในกลุ่มชาวอันซอรชาวมุฮาญิริน
ครับ ครับ
ชาวอันซอรเนี่ยก็ได้ไปตั้งกลุ่มขึ้นว่า ตัวแทนที่จะมาแทนท่านนบีหรือเรียกว่าคอลิฟะห์เนี่ย
ครับ
น่าจะมาจากชาวอันซอรด้วยเหตุผลกับการช่วยเหลือนบีด้วยเหตุผลกับอิสลามมาตั้งมั่นอยู่
ครับในมะดีนะห์
ในมะดีนะห์นะครับ ตอนนั้นชาวอันซอรเตรียมที่จะเสนอชื่อซาอิบนุอุบาดะห์อาจารย์
ครับก็ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง
ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับที่
อาวุโส
เป็นชาวอันซอรเป็นผู้นำ ซาอิบนุอุบาดะห์ก็มีผลงานมากมายเหมือนกัน
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อชาวมุฮาญิรินได้รู้ข่าว
ว่ามีการรวมตัวกัน
ว่ามีการรวมตัวกันนะครับที่สกีฟะบานีซาอิดะห์เนี่ย โดยชาวอันซอรเนี่ยก็ชาวมุฮาญิรินก็ไป บอกกับอบูบักรอุมัรนะว่า บัดนี้ชาวอันซอรก็ได้มีการรวมตัวกันที่สกีฟะบานีซาอิดะห์
เพื่อที่จะเลือกผู้นำ
เลือกผู้นำนะก็พวกเขาชาวมุฮาญิรินก็นำเสนออบูบักรอุมัรและอบูอุบัยดะห์ขึ้นมาเป็นตัวแทน
ครับ อบูบัยดะห์
นะ หลังจากนั้น เมื่อทาง มุฮาญิรินเขาก็มีตัวแทนอันซอรก็มีตัวแทนชาวอันซอรก็
ครับเดินทางไป
ได้บอกว่า มินนาอามีรุนวะมินกุมอามีรุน
ครับ
ตอนนี้ กลุ่มอันซอรกลุ่มเราก็มีผู้นำกลุ่มท่านก็มีผู้นำก็ตอนนั้นก็มีการมุนากอชาก็เรียกว่ามีการ
ครับ มีผู้นำ ต่างคนต่างมี
ถกกัน
สนทนาถกกัน
มีการถกกันบ้างนะครับ ในที่สุดอบูบักรนะครับก็ได้ คุตบะห์นะครับแล้วก็ได้ ยกตัวอย่างอัลหะดีษที่ว่า
ครับ
ผู้นำอามีรต้องมาจาก
อันอาอิมมะ อันอาอิมมะมินัลกุเรช
กุเรช นะขึ้นมาเตือนสติ
ครับ
นะครับนี่เราดูมินฮัจแนวทางของซอฮาบะห์ที่ว่า
ครับ
เมื่อมีการถกกันในประเด็นใดเขาจะเตือนกันด้วยคำพูดของท่านนบีว่าประเด็นนี้ท่านนบีได้พูดอย่างไรในที่สุดอบูบักรก็พูดกันว่า
ครับ ครับ
นะฮนุนอุมารอเพราะกลุ่มของอบูบักรชาวมุฮาญิรินก็เป็นชาวกุเรชนะครับนะฮนุนอุมารอ
ครับ ครับ ก็เป็นกลุ่มผู้นำ
เป็นผู้นำวะอันตุมุนวุซารอ
ครับ
พวกคุณเราเป็นอุมารอเป็นกลุ่มผู้นำพวกท่านก็เป็นกลุ่มผู้วะซีรก็คือรัฐมนตรีหรือว่าผู้ช่วย
ครับ ครับ ครับ
นะผู้ช่วยก็เหมือนเสมอกัน
ครับ
สรุปง่ายๆงั้นเพราะว่า ท่านนบีได้ระบุในสุนนะห์ว่า
ต่างคนต่างช่วยกัน
ผู้นำต้องมาจากกุเรช
ครับ
ในตอนนั้นที่ใช้หะดีษต้นนี้ในตามประวัติศาสตร์ได้ระบุไว้อย่างนั้นอาจารย์
ครับ ครับ
ก็ในที่สุดนะ ในที่ประชุมตอนนั้นก็อบูบักรเอง นะครับก็นำเสนอ อุมัรกับอบูอุบัยดะห์ ตัวอบูบักรเองเนี่ยเป็นคนพูดอบูบักรเองนำเสนอว่าบุคคลที่จะเป็นผู้นำจากชาวกุเรช
ครับ อ่า ครับ
ก็มีอุมัรก็ตอบกับอบูอุบัยดะห์
ครับเสนอสองคนที่ตัวไปกัน
นะ สองคน นะครับแต่ในที่สุดนะอุมัรเองก็ลุกขึ้น
ครับ
นะและลุกขึ้นและบอกว่าคนที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ก็คืออบูบักรนั่นแหละ
ครับมีเหตุผลก็ครับมีเหตุผลก็ที่ว่าอย่างท่านต้องเป็นท่านอบูบักรถึงเหมาะสม
นะและในที่สุด ผมคิดว่าเหตุผลต่างๆเหล่านี้นะท่าน บรรดาซอฮาบะห์ในตอนนั้นคงจะรู้นับตั้งแต่ว่า
เหมือนกับผมเคยอ่านเจอนะครับว่าท่านอุมัรก็ถามเนาะว่า ไขที่ท่าน ที่อพยพมาเป็นสหายของท่านนบีในยามอพยพ
ใช่
ทุกคนก็ยอมรับว่าท่านอบูบักรแล้วไขที่เป็นอิหม่ามนะครับหลังจากที่ก่อนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตเนี่ยไขที่ท่านนบีฮื้อเป็นอิหม่าม นะครับ ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าท่านอบูบักรอุมัรบอก
อาจจะเป็นเหตุผลที่ใช้คุยกันใน
นะครับ
การประชุมที่สกีฟะห์
ครับ
บะนีไซดะห์กันตอนนั้น
ครับ
นะครับซึ่งเมื่อพูดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วนะครับในที่สุดอุมัรเองก็ มุบายะอะห์เลย
ครับแล้วก็มุบายะห์นำมุบายะห์เลย
นำมุบายะอะห์นำการให้สัตยาบันต่ออบูบักรเลย
ครับ
แล้วกลุ่มซอฮาบะห์ทั้งหมดที่อยู่
ครับ
นะ ในที่นั้นก็
ทำการให้สัตยาบัน
ทำการให้สัตยาบันต่ออบูบักรนะครับ
ครับ แล้วตอนนั้นเขาฮ้องว่ามุบายะห์ซุครอครับ
ใช่ใช่
เป็นมุบายะห์วงเล็กก่อน
นะ
นะตรงเนี้ยประเด็นตรงเนี้ยท่านอาลีไม่ได้มา อยู่ไหนครับท่านอาลีอยู่ไหนณตอนนั้น
ก็ตอนนั้นท่านอาลีก็คงจะอยู่ที่
ทำศพ
บ้าน ทำศพของท่านนบีอยู่
ให้กับท่านนบีนะครับ
ศพท่านนบีอยู่ นะ
ก็เลยบ่ได้มาในช่วงเวลานั้นแต่บ่ได้หมายความว่าท่านอาลีบ่ได้ฮึมบายะนะใบมุบายะแห่งครั้งนึงก็คือการให้สัตยาบันครั้งใหญ่แห่งครั้งนึงเนี่ยท่านอาลีก็ได้เข้าร่วมนะครับ
ก็คือทำที่มัสยิด
ทำที่มัสยิดแล้วก็ท่านอาลีเองก็ได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็ได้ประกาศในหะดีษหลายๆบทถึงความประเสริฐของท่านทั้งสอง
นะทำที่มัสยิด
นะครับท่านอบูบักรกับท่านอุมัร นะครับผม
ก็คือท่านอาลีเองเนี่ย ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรที่
ครับ
การที่อบูบักรมาเป็นคอลิฟะห์องค์ที่หนึ่งนะถ้าดูตามประวัติศาสตร์นำเนื้อหาแล้ว
ครับ
นะไม่มีความไม่พอใจ
ครับ
เลยเพราะว่าถ้าเราดูในประวัติศาสตร์เนี่ยคนที่เป็นคอลิฟะห์คนที่หนึ่งก็คืออบูบักรที่สองก็คืออุมัรที่สามก็อุสมาน
ครับท่านอุมัร ท่านอุสมาน
ที่สี่ก็อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุม
ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุม
นะทั้งหมดก็คือเป็นชาวมุฮาญิรีนทั้งนั้น
ครับ
นะ
ผู้นำมาจากชาวกุเรชนะ
เป็นชาวกุเรช
ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่ในที่สุดก็เหตุการณ์การเลือกคอลิฟะห์ ก็จบลง
ยุติลงครับ
ด้วยยุติลงและซอฮาบะห์ก็มีความเป็นปึกแผ่นนะครับประเด็นของคอลิฟะห์ถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะมีการ
ครับ
ถกกันนิดหน่อยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับธรรมชาติ
แต่ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่แบบ ลึกต้องรบราฆ่าฟันกันอะไรตรงนั้นไม่มีในประวัติศาสตร์ระบุว่าอย่างนั้นนะครับ
ต้องรบราฆ่าฟันหัวใจเลย นะครับ ครับ
แล้วก็อาลีเองก็ไม่ได้ว่าโกรธแค้นอบูบักรอะไรเลยนะ
ครับแล้วยอมรับด้วยกับ ลงเอยด้วยกับสิ่งที่ดีแล้วก็หลังจากนั้นท่านอาลีก็ได้ยกย่องท่านทั้งสองในหะดีษหลายๆบทนะครับที่เป็นรายงานมาจากท่านอาลีเนี่ยถึงความฮักที่มีท่านต่อท่านอบูบักรกับท่านอุมัรแล้วก็ยกย่องว่าบุคคลทั้งสองนั้นเป็นคนที่มีความประเสริฐด้วยซ้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอย่างขึ้นครับหลังจากที่ว่าท่านอบูบักรได้ขึ้นมาครองราชย์เนาะอูอีเลยเนาะเพราะว่าเป็นคอลีฟะห์
เป็นคอลิฟะห์นะครับ
นะครับ
หลังจากนั้นอบูบักรก็เจอประเด็นแรกนะครับประเด็นก็คืออบูบักรเนี่ย ได้ทำตาม คำอบูบักรได้ประกาศเลยอันดับแรกเลยนะ
ครับ
อบูบักรได้ประกาศให้เคลื่อนทัพ อุซามะห์ทันทีเพราะว่าอุซามะห์เนี่ยจะเคลื่อนทัพไป
ครับ
ตอนที่นบีป่วยอยู่พอดีพอจะเคลื่อนทัพไปก็ได้ยินข่าวนี้ป่วยก็กลับเข้ามาอีก
ครับ หยุดไว้ก่อน
ยุติไว้ก่อนนะตรงนี้ก็สรุปสั้นๆนะอาจารย์
ครับ
การเคลื่อนทัพของอุซามะห์ก็ในสุดอบูบักรก็ประกาศว่าฉันจะเคลื่อนทัพ ตามจุดประสงค์ของท่านนบีนะทันทีเลยนี่คือสิ่งแรกที่อบูบักร
ครับ
เนียดว่าจะทำเพราะรู้อบูบักรรู้อยู่แล้วว่าตอนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตเนี่ย นะตอนป่วยอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ อุซามะห์ กำลังจะเดินทัพอยู่พอดีแล้วก็ต้องกลับเข้ามานะครับอบูบักรอันดับแรกก็อบูบักรก็
ครับ
ทำการส่งทหาร
ครับ
นะครับโดยนำโดยอุซามะห์นะครับก่อนอันดับแรกเลยที่ภารกิจแรกที่อบูบักร ทำในตอนนั้นแต่ว่า บรรดาซอฮาบะห์บางท่านก็ทักท้วงด้วยสาเหตุสองสาเหตุก็คือหนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งก็คือ ซอฮาบะห์บางท่านอธิบายว่าตอนนี้มี กลุ่มมุรตัดก็คือกลุ่มที่ออกนอกศาสนากันเยอะนะครับถ้าหากว่าเราไปแบ่งทัพ
ครับ
อุซามะห์ออกไปอีกเนี่ยมันจะทำให้กองกำลังของมุสลิมนั้นน้อยลงเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองก็คือ อุซามะห์ นะครับอุซามะห์เองเนี่ยอายุยังน้อยมาก
ครับ
นะครับมันเหมือนกับว่าอุซามะห์บินซัยด์เนี่ย อายุน้อยมากตอนนั้นนะก็น่าจะเลือกแกนนำ ทหารที่อาวุโสกว่านี้นะแต่ในสุดอบูบักรยืนยันจะตามนบีหมด
ครับ อืม
คืออบูบักรยืนยันตามนบีหมดแล้วก็อบูบักรว่าฉันจะให้อุซามะห์เนี่ยเดินทัพไปยังคำสั่งเสียของท่านนบีที่ว่าไปที่เมืองที่พ่อของอุซามะห์โดนฆ่านั่นแหละ
ครับ
นะแล้วก็ ส่วนมุตตัดดีนคนที่ตกศาสนาเราก็จะจัดทัพใหม่นะนี่คือการยืนหยัดของอบูบักรว่าจะต้องทำตามนบี
ครับ
นะหนึ่งอุซามะห์ก็ไม่ปลดจากแม่ทัพคือถึงแม้ว่าจะอายุอย่างน้อยแต่นบีได้ตั้งแล้วอบูบักรว่าฉันก็จะให้เป็นอย่างนี้
ครับ อืม
ฉันจะไม่ยอมปลดธงของท่านนบีที่นบีได้ปักไว้
ได้แต่งตั้งไว้
นะได้หมายถึงว่าฉันจะไม่ปลดคนที่นบีแต่งตั้งไว้
ครับ
นะแต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่มาให้คำแนะนำ ถ้ามองในมิติหนึ่งเขาก็หวังดีนั่นแหละนะแต่ว่าด้วยการยืนหยัดของอบูบักรเนี่ยอบูบักรบอกว่าฉันจะทำอย่างนี้ก็ในที่สุดก็อัลฮัมดุลิลละห์อบูบักรไปก็ได้รับชัยชนะมาแล้วก็การได้รับชัยชนะของอุซามะห์เนี่ยยิ่งทำให้ความหวาดกลัวเกิดขึ้นกับ
ครับ ศาสนา
มุตตัดดีนก็คือกลุ่มที่ออกนอกศาสนาซึ่งอบูบักรกำลังจะส่งไปอีกนะจะส่งคอลิดจะส่ง
บรรดากลุ่มที่ตกศาสนา ครับ
มุซันนาเข้าไปอีกนะครับสรุปง่ายๆว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ความเด็ดเดี่ยวของอบูบักรเนี่ยก็คือเคลียร์ปัญหาจบไปตั้งแต่เรื่องของการเป็นคอลิฟะห์
ครับ
ในบันิซาอิดะห์
ครับ
แล้วก็ปัญหาเรื่องของการส่งทัพ
อุ
อุซามะห์ไปก็จบนะครับเหลือตอนนี้ก็คือเรื่องของการต่อสู้กับ
ซามะ
กระบวนการอ้างตัวเป็นนบีบ้างกระบวนการนอกรีตบ้างและกระบวนการ
ครับ
ไม่จ่ายซะกาตบ้างนะอาจารย์ลองมีอะไรเพิ่มเสริมเพิ่มเติมต่อ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ว่ามี เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะครับที่ว่าท่านอบูบักรยกทัพไปเนี่ย มันยังมีนักวิชาการเขาบอกว่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มบางคนก็บอกว่า3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ว่า อ้างตัวว่าเป็นนบีอ้างตัวว่าเป็นนบีก็คือมุไซลามะห์นะครับหรือว่าอันอันซีหรือว่าอันตุไลฮะ
อัสวัดอันอินซีนะครับ
อันอินซีหรือว่าตุไลฮะ
อัลอาซาดีบันิอาซัด
ตุไลอัสซาดี
นะ
แล้วก็แห่งกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ว่ายึดมั่นอิสลามอยู่เนี่ยแต่ว่าไปปฏิเสธเรื่องการจ่ายซะกาต
มาลิกอิบนุไวเราะห์นะครับมาลิกอิบนุไวเราะห์
ครับ อันนั้นคือ แกนนำเลยมาลิกอิบนูนุวัยเราะห์เนี่ยเป็นแกนนำ
ส่วนมุสลิมานกัซซาบนั้นมันเป็นบุคคลที่อ้างตัวเป็นนบีมาแต่ยุคของท่านนบีแล้วนะแล้วก็
ตั้งแต่ยุคของท่านนบี แล้วก็จะมีอันอัสวัดอันอันซีอัสวัดอันอันซีแล้วก็ตุไลฮะอันอัสซาดี
มาทีหลัง ตุลาฮะอัลอาซาดีใช่
นะครับตรงนี้เนี่ยในยุคของท่านอบูบักรก็ส่งแม่ทัพไปนะก็มีแม่ทัพก็คือท่านคอลิดบินวะลีดนะครับอันนี้เป็น แม่ทัพถือว่าแม่ทัพฮีโร่ของอิสลามเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ แม้แต่กระทั่งในบาห์เรนนะครับบาห์เรนซึ่งเป็นประเทศที่เป็น เพื่อนบ้านของประเทศซาอุณปัจจุบันเนี่ยนะ
ปัจจุบันนะครับ
ตอนที่มาลิกบาห์เรนยังอยู่ในสมัยของท่าน ผู้นำบาห์เรนในสมัยของท่านอบูบักรเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะครับเป็นคนจัดการเรื่องซะกาต นะครับเป็นคนดีที่ปกครองด้วยกับอิสลามพอท่านเสียชีวิตไปเนี่ยคนภายใต้การปกครองท่านก็เริ่ม ออกห่างจากอิสลามไปเรื่อยๆนะครับมามีผู้นำยุติธรรมเขาก็เลยปฏิเสธเรื่องการจ่ายซะกาตทีนี้ท่านนบีก็ส่งคนที่ว่าเคยซอฮาบะห์ที่เคยไปเก็บซะกาตนะไปเป็นแม่ทัพไปจัดการไปปราบปรามคนหมู่นี้ก็คือท่านอาลาบินอันฮัดรอมีนะครับไปยกทัพไปแล้วก็ไปปราบปรามจนเรียบร้อยกันนะครับก็ไปอย่างที่ท่านนบีบอกนะก็ได้ไปเอาทรัพย์สินบางประการที่เขามายอมจ่ายนะครับเอามาสู่ รัฐอิสลามนะครับตามที่นบีเคยตอนที่ท่านนบีได้อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าได้ปราบปรามคนเหล่านั้นนะครับบางคนบางรายงานบอกว่าการที่เขามายอมจ่ายซะกาตตรงเนี้ยเขาไปตีความอายะกุรอานเดียวอันนี้จะต้องมีเรื่องแหมยาว
ครับ
นะครับเขาไปตีความกุรอานที่ว่าคุซมินอัมวาลิฮิมซอดะกะตันตุตอฮิรุมตุซักกีฮิมบิฮาตรงเนี้ยนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าจงเอาทรัพย์สินของเขานะครับมาเป็นการขัดเกลามาเป็นการชำระล้างจิตใจของพวกเขานะครับตรงเนี้ย
เขาตีความว่าไงอาจารย์พอทราบไหม
อันนี้ต้องให้อาจารย์แล้วครับเนาะเรื่องมันยาวมาก
เขาตีความสั้นๆสรุปสั้นๆก็ถึงเขาตีความว่า
ครับ
เราถูกใช้ ให้จ่ายซะกาตกับผู้ที่การศอลาวาตของเขา
ครับ
ดุอาของเขาทำให้เราสะอาด ตอนนี้คนคนนั้นไม่มีแล้ว
อ๋อนบีบะยูแล้วนะเขาบอกว่าดังนั้นเมื่อนบีบะยูแล้วเนี่ยนะครับฮุกกลมนี่ก็หมดไปแล้วกัน
ก็เพราะว่าเราบอกว่าเจ้ามุฮัมมัดคุซ มินอัมวาลิฮิมจง
บอกนบีไปเก็บ
ไปเก็บเอาซะกาตนะจากทรัพย์สมบัติของพวกเขา
ครับ
ซอดะกอตัน
ครับ
เป็นซอดะกอคือเป็นซะกาตนะครับ
ครับ ตุตอฮิรุฮุม
ตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมเบีย
ครับ
แล้วก็
ไปชำระจิตใจ วะตุซักกีฮิม
บิฮา
ชำระล้าง
ชำระล้างนะ ก็นี่แหละ ท่านนบีก็ ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเขาก็บอกว่า ถ้าคนอื่นมาเก็บ
ครับ
เราไม่ได้ระบุว่า
อ่า
การดุอาของคนคนนั้นจะทำให้เราสะอาดไหม
ครับ
นะเขาก็บอกว่าแสดงว่าซะกาตเนี่ยต้องให้กับนบีเพราะนบีเสีย
ก็จบ
ก็จบ
ครับก็จบ
เราไม่ต้องจ่ายซะกาตแล้วอันนี้คือสรุปสั้นๆนะเขาก็ตีความกันอย่างนั้น
ฮุกกลมนั้นก็จบ
คนที่อ้างตัวนบีอัสวัดอันอินซีอยู่ที่เยเมนอาจารย์
ครับ
มุสลิมานกาซาบอยู่ในเผ่าบนีฮานิฟะอยู่ที่เมืองยามามะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตุไลฮะ อยู่ในบนีอัซัดนะครับอัลอัสดีตุไลฮะอัลอัสดีและยังมีอีกคนนึงคือซียะอัตตามีมีด้วย
ครับ สิจะอ๋อแต่มีมี่นี่ก็เผ่า
ซียะ เผ่าตามีมีหนึ่งเหมือนกัน
เผ่าตะมีมี่ในซาอุดี
แล้วก็ละกิดนะครับ อยู่ในอัมมานนะครับ นี่คือ
จอร์แดน
กลุ่ม
ที่อ้างตัว
อ้างตัว
ว่าเป็น
คิดว่าอัมมานในที่นี้จะก็น่าจะไม่ใช่ที่จอร์แดนอาจจะเป็นอยู่แต่นั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
นบี
การขยายอิสลามไปยังไม่ถึงยังไม่ถึงจอร์แดนนะ
ครับ แต่ตอนนี้
จะเป็นเมือง
ณปัจจุบันนี้มีอัมมานจอร์แดนมีแต่ว่าอาจจะปัจจัยอันเดียวกัน
มัน อัมมานอาจจะคนละตัวกัน
ครับแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมันบ่ได้หมายความว่าเขาอ้างตัวแล้วจะมามีคนตามนะครับมันมีคนตาม
มีคนตาม
และมีคนตามตัวถือว่ามีพรรคมีพวกนะครับจนที่ว่า ต้องยกทัพไปสู้กับเขาเนี่ยแสดงว่าเขามีอิทธิพล
กลุ่มที่มีอิทธิพล มากก็ยังมีกลุ่มของ บันีฮานิฟะกลุ่มของมุสลิมานกัซซาบนะครับพวกนี้ก็มีอิทธิพลอยู่พอสมควร
ครับ ครับ
นะครับแล้วมุสลิมานกัซซาบเนี่ยเองเนี่ย ถึงกับลงทุนแต่งกุรอานด้วยนะที่ผมอ่านในประวัติมาเนี่ย
อ่า
นะเขาแต่งกุรอานเรียนแบบสุเราะตุลฟีนอะ
สุเราะตุลฟีล
อาลัม แต่ว่าเขาไปแต่งอีกสุเราะห์หนึ่งนะแต่เขาทำเป็นสุเราะตุลฟีน
ครับ
เขาบอก เขาเอาสำนวนของสุเราะตุลกอริอะห์
ครับ อันฟีน
แต่มาแต่งในเรื่องของช้าง
ช้างครับ
นะ อัลกอริอะห์อัลกอริอะห์แปลว่าอะไรอาจารย์กอริอะห์ก็คือสิ่งที่เคาะคือที่กำปนาตก็คือวันกิยามะห์นั่นแหละ
ว่าไดครับ เป็น วันครับ วันกิยามะห์นั่นแหละชื่อหนึ่ง
นะวะมาอัดรอกะมัลกอริอะห์
ครับ
นะอะไรที่ทำให้เจ้ารู้ว่าอัลกอริอะห์คืออะไร เยามะ ยะกูนุนนาสุกันฟรอชินมะบะซูส
ยะมะยะกูนุนนาสุกันฟารอชินมาบซูส
อัลกอริอะห์คือวันที่กิยามะห์ที่วันที่มนุษย์
ครับปิว
กระจายกันออกมานะกระจายออกมานะ
ว่อนเหมือนกับ กุย
ยะมะตะกูนุนญิบาลุกันเดี๋ยว
อิฮนินมันฟูช
นี่มันฟูชนะครับยะมะยะกูนุนนาสุกันฟรอชินมะบะซูสวะตะกูนุนญิบาลุ
กันฟารอชินมาบซูส ครับกันอิฮนินมันฟูช
กันอิฮินมัมฟูชนะวันที่มนุษย์กระจายกันเหมือนกับแมลงเม่า
ครับ ครับ
วันที่ภูเขาปลิวว่อนเหมือนกับขนสัตว์ขนไก่
ครับ
เขาบอกอัลกุรอานเขาก็แต่งได้ก็บอกอัลฟีน
แต่ง <laughs> ครับ
วะมาอัดรอกะมันฟีน
อ่า
คุรตูมุตวีนแต่แล้วไปไม่ได้แล้ว อัลฟีนอะไรคือช้าง
ครับ
วะมาอัดรอกะมันฟีนอะไรทำให้เจ้ารู้ว่าช้างคืออะไร
มันเหมือนบ้านเฮาอ่ะผมว่ามันเป็นที่มาของคำว่าช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
คุรตูมุตวีนง่วงมันยาว เขาก็ยังแต่งอย่างนั้น
อืม
นะอัลฟีน ช้างวะมาอัดรอกะมันฟีน
อืม อ่า
อะไรคือช้าง
ครับ
คุรตูมุตวีน
ครับ
งวงของมันยาวทีนี้เขาแต่ง พอแต่งต่อไปอีกเนี่ยความไพเราะมันไม่มี
อืม
แม้กระทั่งตัวนี้มันก็ฟังเพี้ยนๆแล้ว
ครับ
จะไปแต่งอัลกอริอะห์
ครับ
มันกอริอะห์ไอความเป็นมหัศจรรย์ของอัลกุรอานเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงแม้จะคุณไปเรียนแบบในสำนวนเดียวกันมันก็ฟังไม่ออกมันก็ฟังไม่มีความไพเราะอยู่นะครับก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว เราจะมามีอะไรเพิ่มเติมในช่วงต่อไปอาจารย์ดาวุฒลองอู้คำเหนือ
ครับ
อู้คำเมืองนิดนึงเพื่อสรุป
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็วันนี้เราก็ได้รู้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท่านอบูบักรหลายหลายหลายอย่างแล้วก็ยังได้อยู่ได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของท่านอบูบักรในเรื่องของการ ยกทัพไปต่อสู้กับคนที่ปฏิเสธนะครับที่จะจ่ายซะกาตนะครับแล้วก็ยังมีแห่งกลุ่มหนึ่งนะครับบ่ใช่ว่าพิจารณาจะจบแค่นั้นก็ยังมีกลุ่มที่ว่าอัน เขานั้นตั้งตัวเป็นนบีนะครับมีหลายคนไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ที่เราได้รับจากการเรียนเรื่องซะกาตวันนี้นะครับก็ขอจากลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าเรามาพบปะกันใหม่นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์